สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปงานทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันรอบๆเลยนะครับ นี่นะฮะ สภาพอาจจะมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่มีผลในการใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูด้วยนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใส่ซิมได้ด้วยนะครับ เนี่ย เป็นรอยจากการใช้งานเนาะ ไม่มีผลอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ฮะ กล้องเครื่องทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ขอไปฮะ รายการเร็วๆๆนะครับ เช็ดไปดูไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ทัชสกรีนหน้าจอลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ มาดูตัวเครื่องกันนะครับ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วรุ่นที่สองนะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ใส่สามารถใส่ซิมได้เนาะ อันนี้ผมลองเป็นซิม AIS นะครับ ลอง test ดูให้นะฮะ โอเคนะฮะ นี่นะครับ True Tone ทำงานได้ปกตินะครับ นี่ฮะ ปรับแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับ ปรับแสงลดแสงเพิ่มแสงได้ปกติเลยนะครับ โอเค เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมา test กันที่ระบบเสียงนะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ ระบบเสียงจัดเต็มนะครับ ไฮไฟนะครับ บอกเลยฮะ นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดครับ เสียงบอกเลย ซื้อไปคุ้มๆสะใจนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ดูหนังฟังเพลง ทำงานทำงานได้หมดนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค ต่อไปมา test กันที่เรื่องกล้องนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ นี่นะครับ เขาจะเปิดภาพของเขาได้ปกติเลยนะครับ นี่ฮะ zoom in zoom out ได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเค สักรูปเนาะ นี่ครับ รูปที่ถ่ายเมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็จะคมชัดกันเบอร์นี้เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ทำงานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยเนาะ ใช้งานได้ปกติเลย ก็ประมาณนี้นะฮะ อุปกรณ์ก็มากันครบกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นตัวคู่มือของเขานะครับ แล้วก็มีตัวหัวชาร์จสายชาร์จนะครับ เรียกว่าครบกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วรุ่น สอง ตัวใส่ซิมได้พร้อมใช้งานนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ ซื้อไปใช้งานกันยาวๆนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทัก Line มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ